สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาอัปเดตนะครับเกมฟรีนะครับเกมที่มีคุณภาพนะครับเกม MMORPG เกม อาร์ พี จี นะครับที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นสายฟรีสายเติมสายเติมน้อยนะครับเรียกได้ว่านัดมาแนะนำเกม Free to Play ที่ระบบ Pay to Win นะครับมีความแฟร์หรือว่าเรียกได้ว่าไม่ได้มีผลทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยคนเติมเยอะจะเก่งกว่าขนาดนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่าแห่งความสุขของอ่าสาวกเกมเกมมือถือเกม พี ซี ที่มัน cross platform กันได้ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเดือนที่เกมหลาย ๆ ตัวนะครับเปิดออกมานะครับเป็นแบบระบบ Free to Play และเป็นระบบที่เป็นมิตรกับผู้เล่นมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับอ่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ อยากจะดูว่ามีเกมอะไรบ้างเพื่อนๆสามารถที่จะดูได้ตาม TimeStamp เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเหมือนกับสรุปง่ายๆนะครับ สรุปง่ายๆก็จะมีอยู่เกม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เกมนั่นเองนะครับที่นัด list มานะครับจะมีอยู่เกมเกมหนึ่งนะครับที่ไม่ฟรีนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเกมแรกนะครับก็จะเป็น Sword of Justice นะครับ Sword of Justice หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรนะครับหรือกระบี่แห่งความยุติธรรมนะครับแล้วแต่ว่ามันจะแปลเป็นอะไรเนาะแต่นัดจะอิงตามภาษาอังกฤษละกันก็คือ Sword of Justice นะครับสำหรับเกม Sword of Justice นะครับเกม Sword of Justice นะครับเปิดมาได้ หนึ่ง อาทิตย์แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีระบบ Pay to Win นะครับแต่ระบบนี้นะครับแทบจะไม่มีผลเลยกับการเล่น เพราะว่ามันมีหลายระบบที่เอื้อแบบอย่างเช่น สามสาม นะครับก็จะไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องกาชาเท่าไหร่ อาจจะมีแค่นิดหน่อยนะครับ แต่นัดมั่นใจว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบต่างๆ นั่นเองนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเหมือนกับเออเติมไปแล้วก็อำนวยความสะดวกเล่นได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้เป็นเหมือนกับเกมต่างๆ ที่ ห้า รุม หนึ่ง แล้วไม่ตาย สิบ รุม หนึ่ง แล้วไม่ตายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Sword of Justice นะครับเหมาะกับเพื่อนๆนะครับในทุกเพศทุกวัยทุกแขนงเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกม Sword of Justice นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่เพื่อนๆสามารถที่จะ enjoy ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นสายแฟชั่น สายโซเชียลนะครับสาย พี วี อี สาย พี วี พี นั่นเองนะครับระบบของตัวเกมเนี่ยรองรับแทบจะทุกอย่างเลยนั่นเองนะแล้วก็เป็นเกมที่ Daily น้อยมากๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปทำ Daily ห้า อันคลิกคลิกคลิกปุ๊บจบได้เลยนั่นเอง แต่ถ้าใครเป็นสายที่อยากจะเล่นเกมนานๆ เกมนี้ก็มีระบบรองรับนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับมีอะไรให้ทำเยอะมากๆนะครับนัดมั่นใจว่าณตอนนี้ก็ไม่มีใครทำทุกอย่างหมดนะครับหลังจากที่เซิร์ฟเปิดมาตั้ง เจ็ด วันแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Sword of Justice ครับถึงแม้ว่าจะเปิดมา หนึ่ง อาทิตย์แล้วนัดแนะนำให้เพื่อนๆไปลองเล่นได้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูเกมที่ สอง กันดีกว่านะครับสำหรับเกมที่สองนะครับก็คือจะเป็น Where Winds Meet นั่นเองนะครับสำหรับเกม Where Winds Meet นะครับจะเปิดตัวให้เพื่อนๆได้เล่นวันที่ สิ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด เวลาตีห้านะครับ เวลาตีห้าของเรานั่นเองนะก็คือเพื่อนๆตื่นมาปุ๊บ เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกม Where Winds Meet ได้เลยนะครับสำหรับเกม Where Winds Meet นะครับก็จะคล้ายๆกับเกม Sword of Justice นะครับแต่จะต่างกันที่เกม Where Winds Meet นะครับจะโฟกัสไปที่ Action อาร์ พี จี ก็คือเป็นเหมือนกับเกมแนวเหมือนกับ Soul-like จะมากกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบเหมือนกับวัด skill play นะครับเกม Where Winds Meet นะครับน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับและยังไม่พอนะครับเกม Where Winds Meet นะครับเป็นเกมที่เอื้อระบบสำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่ชอบ Pay to Win มากๆนะครับ Where Winds Meet นะครับเขาเหมือนกับประกาศตัวแล้วว่าเอ้ยจะไม่มีระบบ Pay to Win เลยนะครับของต่างๆเพื่อนๆเติมไปจะเป็นกาชาทั้งนั้นนะครับเพราะว่ากาชามันถือว่าแพงมากกาชานี่เขาเรียกว่า เป็นกาชาชุดนะครับ เป็นกาชาชุด cosmetic ไม่ได้เป็นกาชาที่เพิ่ม stat หรือเพิ่ม damage ของตัวละครนั่นเองสำหรับ Where Winds Meet นะครับ และ Where Winds Meet นะครับก็จะเป็นระบบเหมือนกับ Single Player เป็นหลักนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะ Co-op หรือว่าสามารถที่จะเล่นกับคนอื่นได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นัดแนะนำ Sword of Justice แต่ถ้าใครอยากเล่นเกมแนวแบบ Action อาร์ พี จี นะครับแบบเหมือนกับวัด skill play ชอบเหมือนกับชอบ block dodge Perfect Parry นะครับ Where Winds Meet คือตัวที่ใช่สำหรับเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูเกมที่ สาม ที่กำลังจะเปิดนะครับและเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดในมุมมองของนัทนะครับและเป็นเกมที่ทั่วโลกจับตามองก็คือจะเป็น aion สอง นั่นเองนะครับสำหรับ aion สองนะครับจะเปิดแค่เซิร์ฟไต้หวันแล้วก็เซิร์ฟเกาหลีก่อนนะครับสำหรับ Global จะเปิดต้นปีหน้านะครับ aion สอง ในเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟเกาหลีจะเปิดให้เพื่อนๆได้เล่นวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเวลา สี่ ทุ่มของประเทศไทยนั่นเอง แต่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสร้างตัวละครได้ก่อนวันที่ สิบหก ตอนเที่ยงนั่นเองนะครับไอ้ตอน สิบ โมงเพื่อนๆโหลดได้ตอนเที่ยงเพื่อนๆสร้างตัวนั่นเองนะครับสำหรับ aion สองครับไม่มีอะไรเยอะนะครับสำหรับ aion สอง ก็คนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับเป็นเกม MMORPG แท้ๆจากทางเกาหลีจากทาง NCSoft นะครับระบบ Pay to Win มีไหมมีแน่นอนนะครับแต่ตัวเกมนะครับเริ่มต้นด้วยการที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเติม Membership นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกการเทรดแล้วก็เอาของขายใน Auction House ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนไม่เติมสมัคร Membership ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นคล้ายๆกับระบบ Solo Self Farm ก็คือเล่นคนเดียวนะครับอาจจะเจอคนอื่นไม่ไม่ใช่อาจจะเจอคนอื่นเพื่อนๆสามารถที่จะเจอคนอื่นลงดันได้ปกติ แต่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเทรดของได้ ไม่สามารถที่จะเอาของขายลงใน Auction House ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นระบบใหม่ในการเหมือนกับเขาเรียกว่าทำเงินให้กับ NCSoft นั่นเองนะครับเรามาดูอีกเกมหนึ่งนะครับเกมที่ สาม นะครับ Tower of Fantasy นะครับชื่อนี้หลายๆ คนอาจจะทราบแล้วนะครับ Tower of Fantasy นะครับมีการรีระบบใหม่ทั้งหมดนะครับให้ เป็นระบบเหมือนไม่มีกาชานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Matrix ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับ ก็คือระบบจะคล้ายๆ หรือแทบจะเหมือนกับ ดี เอ็น เอ นะครับ Duet Night Abyss ที่เพิ่งเปิดไปนั่นเองนะครับ จะเหมือนกันเลยนั่นเองครับสำหรับ Tower Fantasy นะครับ จะเปิดเป็นเซิร์ฟใหม่เขาเรียกว่า Raft Server นะครับ โดยจะอิงตาม patch จริงของเกมก็คือ ห้าจุดห้า นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าไปเนี่ย ก็มีคอนเทนต์ให้ทำแบบเยอะมากๆนะครับ นั้นยังจำได้เลยนะครับว่า Tower Fantasy ในตอนที่เล่นนะครับ ที่มันเปิดตัวมาบอกว่าจะเป็น Genshin Killer นั่นเองนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ Tower Fantasy ก็เหมือนกับปรับเปลี่ยนระบบไปมากมายเพื่อที่จะเอื้อให้กับผู้เล่นที่ไม่ได้เติมเยอะนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำระบบให้ดีขึ้นนะครับ เหมือนกับ Pay to Win น้อยลงเล่นให้นานขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆจะเริ่มกันพร้อมไปหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ Raft Server เพื่อนๆสามารถที่จะ เล่นได้นะครับใน Steam นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Client ธรรมดาของเกมได้เลยนั่นเองครับสำหรับเกมนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเล่นได้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง สามารถเล่นได้หลัง maintenance นัดไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าเวลาที่แน่นอนเป็นยังไงแต่อยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เช็คได้นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกาเนี่ยเกมที่น่าเล่นนะครับนัดบอกไปหมดแล้วนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับเดือนธันวาที่หลาย ๆ เกมน่าสนใจดีกว่านะครับสำหรับ Path of Exile นะครับลีกใหม่นะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับเรียกว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ พร้อมทั้งคลาสใหม่นะครับแล้วก็ Ascendancy ใหม่รวมถึงอาวุธใหม่ด้วยนั่นเอง ซึ่งหลาย ๆ คนคาดการณ์ว่าเป็น Druid นั่นเองนะครับและอาวุธก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าไม่กรงเล็บก็ดาบนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเราสามารถที่จะเล่นได้ในช่วงต้นเดือนธันวานะครับ ในอาทิตย์แรกหรืออาทิตย์ที่ สอง ของธันวาเรียกได้ว่ามาเร็วกว่าที่หลาย ๆ คนคาดรวมถึงตัวนัดด้วยนั่นเองครับ รายละเอียดเดี๋ยวนัดจะเจาะลึกในคลิปของ Path of Exile สอง เลยนั่นเองนะครับ เรามาดูกันอีกเกมนะครับสำหรับ Blue Protocol นะครับ Blue Protocol เนี่ยก็มีอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเซิร์ฟ สี่ นะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินแล้ว Blue Protocol เล่นไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็ตามเซิร์ฟจีนนะครับ เอ็น เอ อี ยู รวมถึงไต้หวันเอามาเปิด SEA อีกแล้วนะครับ Blue Protocol นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน Closed Beta อยู่นั่นเองนะครับ และคาดการณ์ว่า Blue Protocol เนี่ยจะเปิดในปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะเป็นช่วงปลายปีหรือว่าช่วงปลายปลายเดือนธันวานั่นเอง อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันสำหรับเกม Blue Protocol นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ในช่องนัดนะครับ และถ้าใครนะครับอยากจะเหมือนกับเล่นเกมเพราะเกมต่างๆ สมัยนี้มันจะเป็นเหมือนกับตัว global มาเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยโอเค เราไม่มั่นใจเกี่ยวกับว่าเราจะอินกับภาษาอังกฤษได้ไหมนะครับ นัดมีตัวช่วยแนะนำนะครับ นั่นก็คือ LagoFast นั่นเองนะครับสำหรับ LagoFast นะครับถ้าเพื่อนๆหลายคนนะครับอยากจะลองใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ ดาวน์โหลดแล้วก็ใช้ได้ฟรี หนึ่ง วันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะสำหรับใครที่เคยใช้แล้วก็จะรู้นะครับว่าเออมันมีระบบต่างๆที่เอื้ออำนวยกับผู้เล่นมากแค่ไหนนั่นเองนะครับสำหรับ LagoFast นะครับในวันที่ สิบสี่ นะครับก็จะมีโปรแกรมนะครับในการช่วยแปลนะครับสำหรับ Where Winds Meet นั่นเองก็คือจะเป็นเหมือนกับ One Click Translation นั่นเองนะมันจะอยู่บนขวามือนี้นั่นเองเพื่อนๆแค่คลิกเดียวนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแปลนะครับแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะครับและยังไม่พอนะครับยังมีระบบอย่างเช่นเอ้ยถ้าใครอยากจะเล่นเหมือนกับเอ้ย ping ดีๆ ping จริงๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะเหมือนกับเลือกนะครับเลือกเป็น วี พี เอ็น ได้นั่นเองนะเพื่อให้การเล่นเกม Where Winds Meet ของเพื่อนๆสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะและยังไม่พอนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเหมือนกับเขาเรียกว่า aion สอง นั่นเองนะครับสำหรับใครอยากจะเล่น aion สอง นะครับและเพื่อนๆแบบเอ้ยไม่ได้สมัคร ไอ ดี นะครับทาง LagoFast นะครับก็มีเหมือนกับระบบสำหรับใครที่สมัครเป็นสมาชิกของ LagoFast นะครับสามารถที่จะกดขอ ไอ ดี นะครับกดขอ ไอ ดี จากทาง LagoFast ได้เลยนั่นเองนะครับอ่าเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆสำหรับ LagoFast ในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆเล่นเกมได้สนุกนะครับและเพื่อนๆชอบเกมไหนเป็นพิเศษสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม